ตัวของอาจารย์โกโจเองไปใช้พลังของโทโดก็คือไปตบแล้วก็สลับ แล้วก็ตัวของยูตะเนี่ยไปใช้อีคาราโคงซึ่งเอามาจากไอ้ลิกา
เออ
แล้วก็มาแบบใช้พลัง
เป็นขีดจำกัดสายเลือด
ใช่ <laughs> อันนี้เนี่ยมีหลายคนที่เขางงๆนะ
เลย เออพี่ก็งง
ว่ามันอยู่ดีๆมันทำได้ไง ก็คือในตอนท้ายเนี่ยอาจารย์โกโจได้มีการมาบอกกับยูตะว่ายูตะเป็นคนที่สืบเชื้อสายกับคนที่เป็นตำนานของญี่ปุ่นก็คือบรรพบุรุษของตระกูลโกโจนั่นเองยูตะเองเนี่ยก็เป็นคนที่สืบเชื้อสายมา แต่ว่าไม่ได้สืบเชื้อสายต่อมาเป็นตระกูลของโกโจ แต่ว่า2คนนี้เนี่ยแข็งแกร่งเหมือนกัน แล้วก็มีอันนึงที่เหมือนกันก็คือใช้พลังของคนอื่นได้ ซึ่งน่าจะเป็นพลังไสยเวทไร้ขอบเขตที่อาจารย์โกโจมีนั่นเองครับผมก็น่าจะเป็นขีดจำกัดสายเลือดอย่างหนึ่งของตระกูลโกโจเลยซึ่งตระกูลโกโจเนี่ยบทมันไม่ค่อยมีอ่ะมันไม่เด่นเหมือนตระกูลอื่นอย่างตระกูลคาโมะที่โผล่มาอย่างคนนึงเนี่ยก็มาอธิบายเรื่องราวของตระกูลแบบเด่นชัดเลย
คือแบบว่ามันเพิ่งมาเล่าเรื่องตระกูลของโกโจใน The Movie
ไม่คือไม่ได้เล่าเลยพูดถึงอย่างเดียวเลย
เหรอ เออแค่พูดอย่างเดียว
แค่พูดถึงส่วนตระกูลเซนิงเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยคือแบบเล่าอยู่ทั้งเรื่องอ่ะส่วนตัวโกโจเนี่ยมีคนที่เด่นๆสุดเลยก็คืออาจารย์โกโจที่เป็นนักไสยเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ซึ่งก็เล่าแค่ของโกโจอ่ะมันก็มีเปิดเผยมาอยู่แค่2คนนะตอนนี้คือเล่าเกี่ยวกับตระกูลเนี่ยน้อยมาก
อ่า
ซึ่งเราอาจจะได้เห็นในอนาคตแล้วกัน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นอะไรนะเกี่ยวกับตระกูลนี้ แต่ว่าโผล่มาแล้วก็คือชื่อของบรรพบุรุษนั่นเอง
ไสยเวทไร้ขอบเขตของโกโจแล้วก็ยูตะ เราจะสังเกตความแตกต่างของสองคนนี้ได้ชัดเจนมากๆ ถึงจะเป็นพลังเดียวกัน แต่ว่ามีข้อสังเกต แล้วก็จุดการใช้งานที่ต่างกันชัดเจน โกโจสามารถใช้โดยที่ไม่ต้องอิงอะไรเลยก็คือไม่ต้องผ่านศูนย์กลางอะไรเลย
อืม
แต่ถ้าเรามองไปที่ยูตะในภาคศูนย์เนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าการที่ยูตะจะต้องใช้พลังอะไรสักอย่างเนี่ย ยูตะจะต้องใช้ผ่านวัตถุของกลางชิ้นหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นแหวนที่ยูตะใส่เวลาเราเห็นเหมือนยูตะมือเปล่าๆแล้วก็โจมตีตัว คือเขาไม่ได้มือเปล่านะคะ เขาใส่แหวนอยู่ แม้แต่ตัวลิกะเนี่ย ซึ่งเขาก็มีข้อสันนิษฐานไว้ด้วยว่าคำสาปลิกะเนี่ยจริงๆแล้วที่มันพลัง OP อะไรอย่างเงี้ยด้วย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะไสยเวทของยูตะเองที่ใช้อยู่ และยูตะเองเนี่ยก็ยังมีไสยเวทที่แบบก็จะ OP ไม่ว่าจะเป็นการรักษา ซึ่งเราจะได้เห็นในฉากรักษาพวกมากิอินุมากิกับพี่แพนด้า ก็คือแบบโหมึงจะทั้งฟื้นฟูทั้งโจมตีทั้งอะไรอย่างเงี้ยคือมันครบรส
เอาง่ายๆว่าตระกูลนี้เนี่ยแม่งทำได้ทุกอย่าง
จริง